เมื่อคลิปที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับเทพีเฮสเทีย เทพีผู้ริเริ่มการเป็นเทพีผู้ครองพรหมจรรย์ คลิปนี้ Greek Bearry ก็ขอนำเพื่อนๆมารู้จักกับเทพีผู้ครองพรหมจรรย์อีกคน นั่นก็คือเทพี Athena หรือ Minerva ในภาษาโรมัน เป็นเทพีแห่งปัญญา สงคราม และศิลปศาสตร์ทุกแขนงของกรีก รวมถึงศิลปะการต่อสู้ด้วย เทพี Athena เป็นแบบอย่างในอุดมคติของสตรีชาวกรีกที่ถูกกดขี่โดยบุรุษเพศ ซึ่งพระองค์เปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังของสตรีเหล่านี้ ที่หวังว่าพวกนางจะได้เป็นเช่นพระองค์ ไม่ถูกกดขี่และทำอะไรได้เทียบเท่าบุรุษทั่วไป และไม่เห็นพวกนางเป็นเพียงเครื่องบันเทิงอารมณ์บนเตียง เทพี Athena จึงเป็นเทพีอีกพระองค์หนึ่งที่มีชื่อเสียง และมีผู้คนเคารพนับถือมากคนหนึ่งในตำนานกรีกเลยก็ว่าได้ Athena หรือ Pallas Athena เป็นเทพีที่มีต้นกำเนิดที่ยังไม่แน่นอนนัก บางก็ว่า Athena เป็นบุตรสาวของมหาเทพ zeus ผู้ยิ่งใหญ่ โดยการกำเนิดของนางนั้นพิสดารเกินกว่าเทพองค์ไหนๆ ตำนานเล่าว่าวันหนึ่งมหาเทพ zeus เกิดมีอาการปวดศีรษะเป็นอย่างมาก ทำอย่างไรก็ไม่หาย ความปวดเพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ จน zeus ต้องเรียกเหล่าเทพมาประชุมกัน เพื่อช่วยหาทางออกของอาการนี้ เหล่าเทพต่างก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรเช่นกัน เมื่อทนความเจ็บนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว zeus จึงมีรับสั่งให้เรียกตัวเฮเฟสตุส เทพเจ้าแห่งไฟโลหะและการช่าง ให้นำขวานเล่มโตมาจามพระเศียรเสียให้รู้แล้วรู้รอดไป เมื่อขวานเล่มโตถูกจามลงบนกะโหลกของพระองค์ ทันใดนั้นก็มีเทพธิดาสาวกระโจนออกมาจากพระเศียรในทันที นางเป็นเทพธิดารูปงามที่กำลังอยู่ในวัยสาวสะพรั่ง สวมเกราะและหมวกเหล็กเตรียมพร้อมรบ จับหอกคู่ใจแน่น พร้อมเป่าประกาศชัยชนะอย่างกึกก้องไปทั่วจักรวาล จากนั้นนางก็รีบขับไล่เทพีแห่งความโง่เขลาและซึมเศร้านามว่าดานเนสให้พ้นทางแล้วขึ้นดำรงตำแหน่งเทพีแห่งสติปัญญาแทนเพื่อขับไล่ความโง่เขลาไปให้หมดสิ้นนางมีนกฮูกคู่ใจคอยติดตามอยู่ตลอดเวลาจนทำให้สัตว์ตัวนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรอบรู้และด้วยความน่าเกรงขามพร้อมกับเกราะอันวาววับเหล่าเทพจึงพร้อมใจกันยกให้นางเป็นเทพีแห่งสงครามผู้จุนเจือเหล่าวีรบุรุษและมุ่งสู่สันติภาพ ตามตำนานนี้จะเห็นได้ว่าเทพี Athena กำเนิดจากศีรษะของเทพ zeus โดยไม่มีพระมารดาแต่บางคนก็ยังสงสัยว่า zeus ให้กำเนิดเทพธิดาเองโดยลำพังได้อย่างไรจึงได้มีอีกตำนานที่กล่าวเอาไว้ว่า zeus ไม่ได้ให้กำเนิด Athena เองแต่เพียงผู้เดียวเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อนานมาแล้ว zeus มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่เคยไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเทพี metis บุตรสาวของเทพไททันโอเชียนุสเทพีแห่งภูมิปัญญาและความรอบคอบแต่เมื่อนางตั้งครรภ์ได้1 เดือน zeus ได้รับคำทำนายที่น่ากลัวว่า บุตรที่เกิดกับ metis จะฉลาดล้ำยิ่งกว่าพระองค์แล้วจะมาล้มบัลลังก์ของมหาเทพ zeus เมื่อได้ยินคำทำนายนี้ zeus จึงวางแผนหลอกล่อให้นาง metis แปลงร่างเป็นแมลงวันหรือแมลงปอส่วนตัวเองก็แปลงเป็นพญานกอินทรีจากนั้นก็จัดการกลืนนาง metis ที่ตั้งครรภ์อ่อนๆลงท้องเพื่อกำจัดปัญหาแต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าเรื่องจะมาจบลงอย่างนี้ ถึงแม้ว่า zeus จะกังวลต่อการกำเนิดของบุตรีองค์นี้แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดกล้าหาญและความจงรักภักดีของ Athena จึงทำให้ zeus รักใคร่ Athena เป็นอย่างมากนางกลายเป็นลูกคนโปรดและได้เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของมหาเทพ Athena เก่งกาจในการศึกจนสามารถสังหารยักษ์พัลลัสลงได้และอาศัยที่ว่าเทพีได้ถลกหนังของยักษ์พัลลัสมาคลุมตัวคนทั้งหลายจึงพลอยเรียกชื่อพระเทพีตามชื่อของยักษ์ตนนั้นไปด้วยจึงเป็นที่มาของชื่อ Pallas Athena นั่นเอง นอกจากนี้ในสงครามระหว่างเทพกับเหล่าอสูร Athena ยังใช้สติปัญญาในการเอาชนะเอนเซลาดัสอสูรกายผู้มีพละกำลังมหาศาลจนเหล่าทวยเทพมิอาจสู้พลังของมันได้ และยังเป็นเทพีเพียงองค์เดียวที่ยืนหยัดต่อสู้กับจอมอสูรไทฟอนผู้เก่งกาจที่แม้แต่มหาเทพ zeus ยังต้องหลบหนีไปตั้งหลักก่อนเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวในส่วนนี้สามารถหาชมได้ใน Greek Bearry EP 2 ในตอนกำเนิดเทพโอลิมเปียนและสงครามเทพอสูรไทฟอนนะคะ ด้วยความเก่งกาจและความฉลาดที่มิอาจหาใครเทียบได้ของ Athena ดังที่กล่าวมานี้ จึงทำให้เทพต่างๆพากันอิจฉาและเกรงกลัวพระนาง เฮราเองก็รังเกียจ Athena เพราะนางเป็นหลักฐานว่า zeus ได้ให้กำเนิดเทพธิดาด้วยตนเองได้ แถมเป็นเทพธิดาที่เก่งกาจและมีผู้คนนับถือมากมาย เอริส เทพแห่งสงคราม ผู้ชื่นชอบการหลั่งเลือด บุตรของ zeus กับเฮรายิ่งเกลียด Athena ยิ่งกว่า เพราะนางเชี่ยวชาญในการรบมากกว่าตน และชาวกรีกมักบูชาพระนางมากกว่าเทพสงครามผู้บ้าเลือดอย่างพระองค์ เวลาเจอกันจึงมักจะต่อสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่ง แต่พระเทพีมักจะเอาชนะเทพเอริสได้เสมอ เพราะพระเทพีมักใช้สติปัญญามากกว่ากำลัง ซึ่งผิดกับเทพเอริสที่มักจะใช้กำลังมากกว่าสติปัญญานั่นเอง ด้านเทพสมุทรโพไซดอน ลุงของ Athena เองก็เคยแพ้พระนางในการแข่งขันชิงสิทธิ์ในการเป็นเทพประจำเมืองที่งดงามแห่งหนึ่ง ที่ต่อมาได้ตั้งชื่อว่าเมืองเอเธนส์ตามชื่อของเทพี Athena เรื่องนี้ทำให้เทพโพไซดอนไม่ถูกกับเทพี Athena ตั้งแต่นั้นมา ซึ่งรายละเอียดในส่วนนี้สามารถหาชมได้ใน Greek Bearry EP 5 ในเรื่องราวของเทพโพไซดอนเจ้าสมุทรผู้เขย่าโลกค่ะ นอกจากฝีมือด้านการสู้รบและความทรงปัญญาของพระนางแล้ว เทพี Athena ยังมีฝีมือด้านศิลปกรรม คหกรรม และการเย็บปักถักร้อยที่เก่งกาจหามีใครเทียบได้ เคยมีตำนานเล่าถึงสตรีนางหนึ่ง นามว่าอิรักเน่ นางเป็นมนุษย์สาวผู้มีฝีมือในการถักทอเป็นเลิศ จนทำให้นางหยิ่งผยอง คิดจะต่อกรกับเทพี Athena เที่ยวป่าวประกาศไปทั่วว่าตนเองมีฝีมือในการทอผ้าที่เก่งกาจกว่าพระเทพี แม้เทพี Athena จะแปลงกายเป็นหญิงชรามาตักเตือนแล้ว แต่นางก็ไม่สนใจ พระเทพีจึงแสดงตัวออกมาแล้วท้าอิรักเน่แข่งทอผ้าว่าใครจะทอผ้าได้สวยกว่ากัน ผลที่ออกมาก็คือ เทพี Athena มีฝีมือที่เลิศกว่า อิรักเน่เกิดความอับอาย จึงคิดสั้นผูกคอตายหนีการลงทัณฑ์ แต่พระเทพีก็ได้สาปให้นางกลายเป็นแมงมุม ชักใยอันสวยงามเสมือนทอผ้าไปตลอดกาล เทพี Athena ยังทรงเป็นเทพีแห่งสงครามและชัยชนะ ซึ่งพระองค์จะมีเทพีไนกี้ ซึ่งเป็นเทพีแห่งชัยชนะและสันติสุข สถิตอยู่ด้วยเสมอ ผู้คนจึงมักบูชาและขอพรให้พระนาง ประทานชัยชนะมาให้ฝ่ายตนเมื่อต้องทำสงคราม แต่ก็ใช่ว่าพระเทพีจะช่วยหมดไม่ว่าใครจะขอมานะคะ พระองค์จะทรงให้เทพีไนกี้โบยบินไปเข้าข้างฝ่ายที่มีเหตุผลสมควรที่จะให้ชนะมากกว่า เช่น เป็นฝ่ายถูกรุกรานไม่ได้เป็นผู้ก่อสงคราม อย่างเมื่อตอนสงครามกรุงทรอย เทพีอธีนาก็ทรงเลือกเข้าข้างฝ่ายกรีก เนื่องจากชาวกรีกทำสงครามเพราะเจ้าชายแพริสหรือปารีสแห่งทรอย ลักพานางเฮเลน ราชินีแห่งกรีกไป พระเทพีจึงประทานหายนะแก่ทรอย และประทานชัยชนะแก่ชาวกรีก แต่บางตำนานก็ว่าพระเทพีทรงไม่เข้าข้างทรอย เพราะต้นเหตุมาจากแอปเปิลทองคำที่มันสลักไว้ว่า มอบแด่ผู้ที่งามที่สุด ซึ่งแอปเปิลนั้นกลิ้งไปทางเทพีทั้งสามคือ เทพีเฮรา เทพีอธีนา และเทพีอโฟรไดตี ทั้งสามพระองค์อยากได้เป็นเจ้าของ จึงให้เจ้าชายแพริสแห่งทรอยเป็นผู้ตัดสิน เทพีอโฟรไดตีได้ให้สัญญาว่าจะให้เจ้าชายได้ครอบครองนางเฮเลน หญิงงามแห่งยุค เจ้าชายจึงมอบแอปเปิลทองคำผลนั้นให้แก่เทพีอโฟรไดตี ซึ่งสร้างความไม่พอพระทัยแก่เทพีเฮราและเทพีอธีนาเป็นอันมาก ด้วยเหตุนี้เมื่อเกิดสงครามทรอยขึ้น พระองค์จึงมุ่งทำลายทรอยนั่นเอง ส่วนในเรื่องของความรักเทพีอธีนาก็ไม่เอาไม่ยุ่งเลยเสียจริงๆ นางยึดถือความเป็นพรหมจรรย์เป็นอย่างมาก ถึงแม้จะมีเทพมากมายมาขอความรักจากนาง แต่ก็ไม่เคยมีใครได้รับความรักของพระนางเลยสักคน มีอยู่ครั้งหนึ่งพระนางได้ไปหาเทพเฮเฟสตุสเพื่อขอให้เขาทำอาวุธชิ้นใหม่ให้ ในขณะนั้นเทพเฮเฟสตุสได้เกิดอารมณ์จนหน้ามืดตามัว จึงคิดที่จะข่มขืนพระเทพี แต่เทพีอธีนาก็พยายามขัดขืนต่อสู้อย่างเต็มที่ ก่อนที่พระนางจะดิ้นจะหลุดออกมานั้น น้ำเชื้อของเฮเฟสตุสได้บังเอิญหยดไปโดนต้นขาของพระนาง เทพีอธีนารีบเช็ดออกด้วยความรังเกียจก่อนที่จะสะบัดมันลงสู่พื้นโลก เมื่อแตะถึงพื้น น้ำเชื้อนั้นได้บังเกิดเป็นทารกเพศชายขึ้นมาคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาเทพีอธีนาได้รับเลี้ยงไว้ในปกครอง พระนางได้นำเด็กน้อยใส่ไว้ในหีบโดยใส่งูไว้ด้วยเพื่อให้คอยปกป้อง บางตำนานก็ว่าทารกที่เกิดขึ้นมานั้นมีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งงู จากนั้นได้นำไปฝากไว้กับพระธิดาทั้งสามของท้าวเซคลอปส์กษัตริย์แห่งกรุงเอเธนส์ โดยสั่งไว้ว่าห้ามเปิดหีบดูเป็นอันขาด แต่พระธิดากลับไม่เชื่อแอบเปิดดูจนได้ และเมื่อได้เห็นงูที่พันอยู่รอบขาเด็กทารก หรือเห็นสภาพครึ่งคนครึ่งงูของเด็กทารกที่อยู่ในนั้น พระธิดาทั้งสามก็ตกใจกลัว ต่างพากันวิ่งหนีไปจนตกหน้าผาตาย ต่อมาทารกน้อยคนนั้นได้รับขนานนามว่าเอริกโทเนียส และดำรงชีวิตอยู่ต่อมาจนได้ครองกรุงเอเธนส์ ส่วนเทพีอธีนาก็ไม่ได้รับการเกี้ยวพาราสีขอความรักจากเทพองค์ใดอีกเลย นอกจากนี้เทพี Athena ยังเป็นต้นกำเนิดของนางปีศาจเมดูซ่า อสุรกายผู้โด่งดังแห่งตำนานกรีกอีกด้วย โดยเรื่องราวมีอยู่ว่าเทพี Athena ทรงมีนางพรายและนางไม้ที่ปฏิญาณตนว่าจะถือพรหมจรรย์และตามรับใช้พระเทพีตลอดไป แต่มีนางพรายนางหนึ่งที่กระทำผิดต่อคำปฏิญาณ นางพรายนางนี้มีชื่อว่าเมดูซ่านางได้ไปมีความสัมพันธ์อย่างลับๆกับเทพโพไซดอน เมื่อเทพี Athena ทรงทราบก็พิโรธเป็นอันมาก ถึงกับสาปให้นางเป็นอสุรกายที่มีเส้นผมเป็นงู หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว เมื่อสบตากับใคร คนคนนั้นก็จะกลายเป็นหินไปในทันที แต่ก็มีอีกตำนานที่แตกต่างออกไป กล่าวคือ เมดูซ่านั้นเดิมทีเป็นหญิงสาวผู้งดงาม นางได้มาสักการะเทพี Athena ที่วิหารของพระนาง บังเอิญว่าเทพโพไซดอนได้ผ่านมาเห็น ก็เกิดอดใจไม่ไหว ได้ใช้กำลังข่มขืนนางในวิหารของเทพี Athena เมื่อพระนางทรงทราบ ด้วยความที่ไม่ถูกกับเทพโพไซดอนอยู่แล้ว พระนางจึงบันดาลโทสะ แล้วไปลงกับนางเมดูซ่าผู้โชคร้าย จากหญิงสาวที่งดงาม จึงกลายเป็นนางปีศาจที่น่ากลัวดังเช่นที่เราเห็นกันนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีตำนานการกำเนิดของนางปีศาจเมดูซ่าในรูปแบบอื่นๆอีกที่ไม่ได้เกี่ยวกับเทพี Athena ซึ่งรายละเอียดต่างๆเหล่านั้นจะอยู่ในคลิปต่อๆไปนะคะ